อยากบอกอะไรกับคุณค่ะ คนที่มาเจอคลิปนี้คุณเองอาจจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมหรือธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ก่อนหน้านี้คุณเองอาจจะอยู่ในสภาวะที่คิดเยอะคิดมาก หรือวิตกกังวลพยายามคิดหาทางออก หรือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ตั้งสติพยายามนั่งตั้งสติอยู่นะคะ ว่าจะทำยังไงกับชีวิตดีค่ะ Five of Cups ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงการเสียดายโอกาสเก่าๆหรือว่ามีเรื่องเก่าๆที่ทำให้คิดเยอะคิดมากทำให้คุณอะกลับมาปรับ มันอาจจะมีเรื่องที่ผิดหวังเสียใจมาก่อนหน้านี้ค่ะ แต่มันทำให้คุณได้เรียนรู้ แล้วก็มีความหวังครั้งใหม่ แต่สิ่งที่คุณกำลังกังวลใจอะค่ะ มันคือสิ่งที่คุณทำมันจะประสบความสำเร็จไหม หรือว่าสิ่งที่ทำมันจะแบบไร้ประโยชน์หรือเปล่า มันเป็นช่วงปรับตัวแล้วก็เพื่อการเติบโตไปอีกระดับนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ Two of Cups เนี่ยคือคุณจะมีกัลยาณมิตรที่ดี ขอให้คุณอดทนต่อสู้ แล้วก็อย่าอย่าลดอย่าละอะค่ะ อย่าอย่าละความพยายามของตัวเอง Knight of Swords อะค่ะ จะต้องระวังเรื่องของอารมณ์ไว้นิดนึงนะคะ มีโอกาสเนี่ยจะได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา อาจจะมาจากเพื่อนเก่าคนในวงสังคมเก่าๆหรือกัลยาณมิตรของคุณ ขอให้คุณนะคะใช้ชีวิตให้มีความสุขเอาไว้ อย่าไปจมอยู่กับอดีตนะคะ อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำทุกอย่างให้ดีค่ะ สิ่งที่คุณทำอะมันดีอยู่แล้ว อย่าได้กังวลใจในสิ่งในการกระทำของตัวเองค่ะ แล้วก็ Ten of Wands ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าชีวิตของคุณกำลังจะ รุ่งพุ่งแรงนะคะ จะมีงานเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ แต่สุดท้ายค่ะมันมาจาก ความสามารถที่คุณมีนะคะ อย่าถ้าแบบก่อนหน้านี้มีดราม่ามีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีค่ะ การทำงานหนักของคุณนะคะ การไฟท์การสู้ต่างๆค่ะ จะออกดอกเห็นผลนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นจังหวะที่ดีให้ตัวเองได้ค่ะ ใครเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจลูกตาลค่ะ ส่วนใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ติดต่อ ไลน์ Official เขาไลน์แอด แอด Tarot by Luktan ได้เลย วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ